เมื่อมีจดหมายเชิญให้ผมไปเล่นกิจกรรมวันล้างบาปมาดูกันว่าผมจะรอดหรือไม่
โคตรเกลียดเลย โอเคครับคนดูรู้สึกเหมือนมีกิจกรรมอะไรคืนล้างบาปสักอย่างอะไรเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรเขาบอกให้ไปกระดาษเขียวมั้งถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้กระดาษเขียวคือตรงนี้ใช่ไหมคือวันล้างบาปเขาทำอะไรอ่ะกดหนึ่งเหรอ กดหนึ่งเข้าร่วมกดหนึ่งเข้าร่วมกดยังไงอ่ะ กดหนึ่ง โอ้ยเฮียกดไอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เออ เออฮัลโหลพี่ชายครับพี่ชายมันคืออะไรอ่ะพี่ชายพี่ชายครับพี่ชายฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินผมไหมฮัลโหล เออไปไงอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยมันติดเงี้ย ไอ้น่ะใช้ชีวิตอีกครั้งขอให้โชคดี ฮะ มันขยับไม่ได้ อ้าว แล้วกูตกแบบเฮียกูไม่ได้เล่นเลย แล้วมาเล่นไงอ่ะเฮียอยากเล่นเนอะอยากเล่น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 เนอะ แล้วมันเป็นอย่างงี้ ลืมถามไปที่กิจกรรมเป็นไงบ้างอุ้มได้ด้วยเหรออ๋ออ๋อชุบได้ยี่สิบวิกูจะไปกระทืบมึงชุบหรือเปล่าเขาชุบหรือเปล่าเขาชุบหรือเขาจก เขาจกเหรอไอ้เหี้ยเวรนั่นแม่งมาแทงกูไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเวรเลยที่คนอื่นเขาพูดเฮียไม่ได้ยินเลยอ่ากูเกิด อ่าฮะเฮียกลัวว่ะ กลัว วิ่ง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 เฮียมันใช้เพนได้ไหมอยากรู้ว่าเออ เว้ยเอามันปั๊มเพนได้เหรอ กูไม่รู้ดิกูเลยไปเป็นจริงสาระฮัลโหลสาระเลยอ๋อไอ้เชี่ยมันปล้นเพชรกูปล้นเงินกูเฮ้ยเอามันปล้นได้เหรอโอ้ยอย่าบอกว่าไวเบกูก็โดนอ่ะสามพันโอ้โหโอเค โอ้ยเฮียมึงปล้นกูหมดเลยไหมไอ้เฮียมึงไม่ต้องเหลือให้กูเลยไหมน้องอีกสามสิบวิกูจะเกิดมากระทืบมึงเดี๋ยวก่อนเออจำไว้ไอ้เฮียสุดแดงนี่มันขโมยของกูก็แล้วกูไม่รู้ด้วยแล้วกูเลยไม่เป็นแค่นั้นแหละไอ้เฮียมันเบิกรถด้วยอ่าไอ้เฮียนี่มันเนียน มันไม่มีเฮียอะไรให้มึงแล้วครับน้องมันหมดแล้วกูจะเกิดมากระทืบมึงเนี่ยเบ็ดตกปลากูก็เอาเนาะโอเคได้ไอ้เฮียนี่กลัววิ่งก่อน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 เฮียมาไม่ยอมจริงยี่สิบนาทีได้อยู่มั้งคนดูเฮ้ยนี่ไงนี่ไงแก๊งเฮียนี่นี่หว่า ตาย
Got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตัวพวกนี้ก็พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด
มาดิ มา
like that ฟังพวกเด็กก็จอแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that
โอ้ย กูยังไม่ได้หมดทั้งอันเลยกูโดนไวเบไปสามอันละเฮียฆ่ามันไปตัวหนึ่งกูมาคนเดียวเฉยหรอกเดี๋ยวกูไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้ฆ่ากูหรอกแม้แต่นิดเดียวจริงสาระเลยโดนแน่โดนแน่กูเฮียนี่โดนแน่โดนแน่เรียบร้อยสัตว์ล่วงมันไม่มีเฮียอะไรมึงปล้นแล้วไอ้น้องมึงฟังซิมันไม่มีกูจะเกิดแล้วมึงจะปล้นเฮียอะไรมึงก็ปล้นนะกูจะมากระทืบมึงเนี่ยโอเคนั่นแหละดีมากน้องสุ่มที่เกิดได้ดีจัดไปวิ่งวิ่งวิ่งคือล้างบาปคนน่ากลัวเลยเฮียคนโคตรเยอะมันชนได้เลยปะอย่าขี้อยากรู้ว่าอยากเล่นได้เป็นอ่ะเพิ่งมาด้วยอ่ะแล้วมันมาหากูแค่นั้นแหละเก่งๆนี่เฮ้ยอย่าเฮ้ยวิ่งหนีไปไหนวิ่งไปไหนโอเค สิบเก้าไป ไปแล้วจู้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 ออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้ให้ไวที่สุดออกจากตรงนี้ให้ไวที่สุดเฮียนี่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยลงปล้นดิรออะไรอ่ะไอ้เฮียกูได้ปล้นแล้วกูได้ปล้นแล้วกูได้ปล้นแล้วได้ปล้นแล้วได้ปล้นแล้วเฮียได้ปล้นสักทีได้ปล้นสักทีมีอะไรบอกว่าเงินเอามาให้หมดไอ้สัตว์เอามาให้หมดเอามาให้หมดเฮียแก๊งใหญ่แก๊งโตไทยอาอันนี้ปล้นไม่ได้สนับปล้นปล้นมีเฮียอะไรปล้นหมดแหละไม่รู้อะไอ้เฮียปล้นแม่งหมดอะไม่รู้แล้วเออนั่นแหละมีเท่านี้แหละไอ้กล่องซ่อมได้ปะอยากได้กล่องซ่อมไม่ได้ปะไปเจอกันหนุ่มมันจะมากระตากูมันจะมาฆ่ากูมันจะมาฆ่ากูดีดีเลยดีเลยมันจะมาฆ่ากูมันจะมาฆ่ากูมันจะมาฆ่ากูดีแล้ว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 อ้าอะไรอีกสิบแปดนาทีดีแล้วดีแล้วหนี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 เร็วหนีเร็วหนีเร็วหนูไม่อยู่แล้วหนูกลัวหนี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 ไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดหนูกลัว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 หนูไม่กล้าเล่นนะมันเอาของเก็บไว้ท้ายรถได้ปะวะหนูกลัวจริงสาระเลยเดี๋ยวไปหาฉกศพเขามาดีกว่าเดี๋ยวก่อนฉกศพใครเขาได้บ้างดูที่ดีก่อนลง ไปแล้วจู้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  ไอ้เกอร์แบกแล้วก็จกดีรออะไรจกดีจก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 แล้วจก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 แล้วมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีเงิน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  คิดได้เงินอยู่ได้เงินอยู่แต่กูโดนไปหลายหมื่นจัดไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยโดนไปหลายหมื่นจัดโดนไปหลายหมื่นจัด อันนี้คืออะไรเบคอนเหรอขอได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะ หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้งเฮ้ยไปแล้วหนุ่มเอ้ย ไปแล้ว โคตรเกรียนเลยเหี้ย โคตรเกรียนอ่ะเกรียนจัดเลยขับรถแล้วแบบมาหาจกเขาอ่ะจกซบเขาอ่ะ ดูกันดูกันอืมเล่นแบบคนฉลาดน้องไอ้เฮ้ยเล่นแบบคนโง่เลยเข้าไปบวกเขาแล้วเอาตายหายตายโหงแล้ว แล้วก็เหลือสิบห้านาทีแล้วก็ขับรถเล่นชิวใช่ไหมล่ะ ไปเดี๋ยวไปหาสอดส่องคนในเมืองก่อนว่าเขาทำอะไรกันบ้างไป ไปดีกว่าเดินขับรถเล่นเลยชิวชิวจัดชิวเกินชิวจริงสาระเลย ไม่มีใครชิวที่สุดแล้วบนโลกมนุษย์ไปเนี่ยโคตรเวอร์โคตรชิวโคตรอันตรายเราดูคนนอนตายเราดูคนนอนตายเราดูคนนอนตายตรงไหนมีคนนอนตายเราวิ่งเข้าไปฉกศพ อ่า เห็นเลย อืม ไปเลยเด้อไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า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 ฉกศพมา ไอ้เชี่ยเขาเกิดก่อนนี่ว่า ไม่อยู่แล้วอ่ะเชี่ยเขาเกิดก่อนนะบวกไหม เออไม่บวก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  ดูกว่าอย่ามายุ่งกับหนู <laughs> ขับรถเล่นดีกว่าแล้วไม่บวกไอ้เหี้ยบวกกูก็ตายดิดูสภาพเลือดกูดิแม่งเหลืออยู่ไม่ตุ้งแงะเนี่ยว่าแต่เลือดเลยหลอดอื่นก็เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนหาหาเจอศพใครก็เอาศพนั่นแหละไปอ่ะ อืมนี่แหละศพนี้แหละ นายคือผู้ถูกเลือก ไป ไป ไปแล้วจู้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 ขนาดแหละ อืมวาง แล้วก็จกเลยแค่นั้นแหละ ลิชิวจัดด้วยดิส่งเนี่ยไอดอลเลยอะแค่นั้นแหละโทรศัพท์มีปะเฮียมึงเหลืออะไรบ้างเนี่ยน้องมึงไม่เหลืออะไรเลยโอ้อะไรเนี่ยน้องพี่จกเองมาทำไม ยี่ไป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  <laughs> นางโดดีรออะไรอะใครจะเข้าไปบวกน้องเราไปพี่ก็ตายเปล่าดี มาอย่ามายุ่งกับกูไปไหนกันไปไอ้เฮีย ยุ่งกับมึงหรอกน้ำมันยาอ่อน เล่นแบบรุ่นใหญ่เขาเล่นอย่างนี้ครับน้องอ่า หัวเขียวนี่คุ้นๆเหมือนมาฆ่ากูมาก่อนวันนี้มีกูจะเกิดแล้วมึงจะป้อนที่อะไรมึงก็ป้อนอะไรกูจะมากระทืบมึงเนี่ยอ่า แค่นึงเฮ้ยเฮียนี่มีค้อนมีค้อนมีค้อน เฮียแต่โดนค้อนทุบตายได้เหมือนกันนะ พูดไปพูดมาแล้วอ่ะ มานี่ดิมานี่ดิ อะไรวะ เอฟ เก้า แบก มึงไปไป ไปละจู้ ได้หนึ่งศพได้หนึ่งศพได้หนึ่งศพได้อีกหนึ่งศพได้อีกหนึ่งศพขนาดแรก ชิวจัดมุดลงท่อระบายน้ำ ไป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  น้องพวกแบบผู้หัวสมองเพชรนะครับอะไรแบบนี้กันครับนี่เป็นไงมันเป็นกระจกเฮ้ยชิวเกินเอาไปทำอะไรได้นี่จะตายหาแล้วนะโอ้โห กูทำไปทำไม จะร้องไห้กูทำไปทำไมอ่ะ เออหลอดกูก็จะหมด กลัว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 ไม่ยุ่งหรอกไม่ยุ่งหรอกไม่ยุ่งหรอกคนกลัวคนกลัว กลัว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  นี่มันที่เดิมที่เราอยู่นี่หว่าชี้เข้ากันจริงด้วยเออเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วเขายกศพมาเขายกศพไปเขายกศพไปแล้วเขายกศพไปเขายกศพไป เตรียมตัวเลยเฮียนี่โดนปล้นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปะ แล้วคนฉลาดทำไงครับน้องนี่ เห็นอะไรไหม ไป ไปน้องคนเก่งครับไปอย่างนี้กัน หนุ่มเองก็รู้ว่าพี่โหดขนาดไหน ไป ไอ้วินนี่น่าจะตายมานานแล้ว น่าจะใกล้เกิดแล้วไม่เป็นไร นี่คนเก่งเขาเล่นอย่างนี้กันน้อง เฮ้ยพวกเขามีแบบ ไอ คิว อ่ะในหัวสมองเยอะๆอ่ะนี่โอ้ยเชี่ยไม้เบสแต่มันไม่มีอะไรเลยไง เหมือนอีแรงอ่ะตอนนี้คนดูแบบอีแรงอ่ะฉกอ่ะฉกเอาของเขาไปอ่ะ <laughs> เขาตีกันแทบตายเฮียนี่ขับมาแล้วแม่งก็ฉกแล้วก็ไปเลย <laughs> เออเฮียเฮียดีจริงๆเหลืออีกนาทีเดียวนะครับคนดูไปเดี๋ยวเราขับรถชิวๆด้วย ไปอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงที่เรา ได้ของมาเฮ้ยชนชน อืม ยังไม่อยากลงไปเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่า โอ้ยเฮียนี่ โอ้ยสัตว์เฮียน่ากลัวใช่ไหม <laughs> เรียบร้อยไปโดน นั่นไง เอาสบู่ไปถือบีเอาสบู่ไปถือบัว ไม่ได้ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมคลิปต่อไปอาจจะเป็น จี ที บี นะครับผม <laughs> ลาเดอเลย <laughs> เจอกันครับคุณโดคลิปนี้ซีบายบายครับผมเจอกันครับคุณดูบายบาย
พวกกู came from the dirt.